สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนรู้ภาษาไทยง่ายๆ by ครูอ้อนนะคะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดค่ะ มาตราตัวสะกดนะคะ คือพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำ มีเสียงผสมเข้ากับสระ มาตราตัวสะกดมีอยู่ทั้งหมด 8 มาตราค่ะ ประเภทของมาตราตัวสะกดนะคะ มาตรากอกาคือมาตราที่ไม่มีตัวสะกด มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรามี 4 มาตราได้แก่ แม่กง แม่กม แม่เกย แม่เกิว ส่วนมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา มี 4 มาตราได้แก่ แม่กก แม่กด แม่กบ แม่กลค่ะ มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา แม่กง แม่กม แม่เกย แม่เกิว มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะเด็กๆ และออกเสียงตามตัวสะกดนั้นค่ะ เรามาดูคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กงนะคะ คำที่ 1 คำว่าอะไรนะคะเด็กๆ เตียง นักเรียนเห็นไหมคะ ตอ เอีย งอ เตียง มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว คำว่า ผึ้งนะคะ ผึ้ง ผอ อึ งอ ผึง ไม้โท ผึ้งนะคะ กางเกง กอ อางอกาง กอ เอ งอ เกง ลองกอง ลอ องอ ลอง กอ องอ กอง ลองกองเป็นอะไรคะนักเรียน เป็นผลไม้เนาะ นักเรียนเคยรับประทานไหมคะ ต่อไป ปิ้งย่าง ปอ อิ งอ ปิง ไม้โท ปิ้ง ยอ อา งอ ยาง ไม้เอก ย่าง ปิ้งย่าง ร่ม รอ โอ มอ รม ไม้เอก ร่ม อันนี้ร่มนี่เป็นมาตราแม่กมนะคะ แม่กมมีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเหมือนกันค่ะ แม่กมอีกคำหนึ่งนะคะ ขนม ขอนอโอมอ ขนม มีมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวค่ะ ดื่มนมนะคะ ดื่มนม ดออือมอดื่มไม่เอกดื่ม นอโอมอนม ดื่มนม ใช้ตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะเด็กๆ มอม้านะคะ มอม้าเป็นตัวสะกดทั้งสองคำเลย มะขาม มออะมะ ขออามอขาม ใช้ตัวมอม้าเป็นตัวสะกด อมยิ้ม อม ยิ้ม อโอมออม ยออิมอยิ้มไม้โท ยิ้ม อมยิ้มก็เป็นขนมที่เด็กๆชอบใช่ไหมคะ แต่ถ้ารับประทานแล้วต้องอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะเด็กๆ ถ้วย ถออัวยอถวยไม้โท ถ้วย ถ้วยเป็นมาตราอะไรคะ แม่เกยค่ะ แม่เกยก็คือมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ สร้อย สอรออยอสอยไม้โทสร้อยนะคะสร้อย มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว เนย นอเอยอ เนย เนยก็ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเหมือนกันค่ะ ม้าลาย ม้าลาย มออามาไม้โท ม้า ลออายอลาย ม้าลายก็ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเป็นมาตราตัวสะกดแม่เกยนะคะเด็กๆ ชกมวย ชกมวย ชอโอกอชก มออัวยอมวยนะคะ ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกดในคำว่ามวยนะคะ เป็นมาตราแม่เกยทีนี้เรามาดูมาตราแม่เกิลค่ะ แม่เกิลคือใช้ตัววอแหวนเป็นตัวสะกด อันนี้ตัวอะไรคะ แมว มอแอวอ แมว ใช้วอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ว่าววออาวอวาวาวเอกว่าวนะคะว่าวก็ใช้วอแหวนเป็นตัวสะกดเป็นคำในมาตราแม่เกิลนะคะเด็กๆ มะนาว มออะมะ นออาวอนาว มะนาว มะนาวใช้ตัววอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ เป็นคำในมาตราแม่เกิลไข่เจียวนะคะ ไข่เจียว ขอไอไข่ ไข่เอก ไข่ จอเอียวอเจียว คำว่าเจียวก็ใช้วอแหวนเป็นตัวสะกด เป็นคำในมาตราแม่เกิลนะคะ แก้วน้ำ แก้วน้ำ กอ แอ วอ แกว ไม้โท แก้ว นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ แก้ว น้ำ คำว่าแก้วใช้วอแหวนเป็นตัวสะกด เป็นคำในมาตราแม่เกวนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเด็กๆ